สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ AutoNexus Reviews วันนี้ เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาไปทำความรู้จักกับรถ เอส ยู วี ระดับหรูคันใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Toyota Prado VXL รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลเรือธงที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยเอาไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถครอบครัวพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล Prado VXL ตัวนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกกันก่อน Toyota Prado VXL ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมด เพื่อให้ดูมีความบึกบึนและหรูหรามากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทรงพลังไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีเส้น Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมส่องสว่างได้อย่างชัดเจนแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายกันชนหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและยังช่วยเสริมเรื่องแอโรไดนามิกส่วนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องจากด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังสื่อถึงความหรูหราทันสมัย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์หลายก้านชุบโครเมียมที่ให้ทั้งความงดงามและความมั่นคงด้านหลังของรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหรา และมีเอกลักษณ์พร้อมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังที่ช่วยเสริมสมรรถนะการขับขี่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือบรรยากาศที่หรูหราและพรีเมียม Prado VXL ใหม่ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสารเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียมที่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเยี่ยมทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกที่นั่งภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำและเบจตัดกับลายไม้และแถบโครเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆทั้งระบบเครื่องเสียงระบบนำทางและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอดิจิทัลแบบใหม่ที่แสดงผลได้ชัดเจน ครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์การใช้น้ำมันและระบบแจ้งเตือนต่างๆ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนขนาดใหญ่ที่มาพร้อมระบบเชื่อมต่อครบไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทาง จี พี เอส ที่ใช้งานง่ายนอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ดังที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางรองรับทุกสไตล์การฟังเพลงระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระสามโซนทำให้ผู้โดยสารทุกแถวสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบที่นั่งแถวสองและแถวสามออกแบบให้กว้างขวางพอสำหรับการเดินทางยาวๆและสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้อย่างสะดวก ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Prado VXL ใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่ทรงพลังและประหยัดยิ่งกว่าเดิมมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ที่ให้กำลังสูงตอบสนองทันใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำช่วยเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง และให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งในเมืองและนอกเมืองระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ ช่วยให้ Prado VXL สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางออฟโรดพื้นที่ลื่น หรือเส้นทางภูเขา ระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนครุขระ แต่ยังคงความมั่นคงและความมั่นใจในการควบคุม เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าใส่ระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาให้ครบครันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า อัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารทุกคนมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ด้านราคาของ สองพันยี่สิบหก Toyota Prado VXL แม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในบางประเทศ แต่คาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ สองจุดแปด สามจุดสอง ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับออปชั่นและสเปคที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นความหรูหราเทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะการขับขี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับ SUV ระดับพรีเมียมเช่นนี้ สรุปแล้ว Toyota Prado VXL ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหาความสมดุลระหว่างความหรูหราความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกเดินทางต่างจังหวัดก็มอบประสบการณ์ที่มั่นใจและสนุกสนาน และก่อนจะจบคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ชมทุกคนที่ติดตาม AutoNexus Reviews จนถึงตอนนี้ถ้าใครชอบรีวิวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้ว ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับกดแล้ว ไม่เสียเงินแถมจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุดอีกด้วยเอาจริงๆ ถ้ากดติดตามแล้วรถในฝันอาจจะขับมาหาเพื่อนๆเองเลยก็ได้ใครจะไปรู้ ห้าห้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ